รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับจะไปอยู่ใน VIP แล้วนะครับหลังจากวันที่3ตุลาคม 2563 ท่านใดที่เป็นสมาชิก VIP สมัครเรียบร้อยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยจะเปิดให้กับสมาชิก VIP ระดับ Silver ระดับ Platinum แล้วก็ระดับ Gold นะครับ ถ้าท่านใดไม่อยากพลาดดวงรายสัปดาห์รีบสมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกับซินแสหมิงซะวิธีสมัครก็ง่ายๆครับ กดที่ปุ่มสมัครที่อยู่ติดกับปุ่มติดตามพอกดสมัครปั๊บเขามีรายละเอียดให้เต็มไปหมดอยากจะสมัครระดับใดว่าจะเป็น Silver Platinum หรือว่าระดับ Gold จัดไปตามอัธยาศัยแล้วก็จะได้ชม ดวงรายสัปดาห์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับสวัสดีครับก็น่าจะมีอารมณ์แปลกๆแหละครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่เกี่ยวเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องเซ็กส์ ส่วนคนที่ยังโสดนะสัปดาห์หน้านี้โอ้โหอารมณ์ทางเพศเยอะมากอารมณ์ทางเพศมาเต็มเลยไปดูเหอะนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านอ้าวฟังให้ดีนะครับ ดวงชะตาของท่านในสัปดาห์หน้านี้นั้นต้องบอกว่าดาวศุกร์นะครับโคจรนำหน้าลัคนาราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนของมิถุนเองนั้นนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าตีโกนถึงลัคนาราศีมิถุน นะครับตีโกนถึงชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าภพปุตตะหรือภพที่5ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในภพปุตตะหรือภพที่5นั้นชาวมิถุนเองนั้นมีความคิดอยากจะริเริ่มสิ่งใหม่ๆหรือมีแพลนอยากจะทำอะไรอะไรหลายหลายอย่าง พุธตีโกนถึงชาวมิถุนแล้วก็ดาวเกตเองก็ตีโกนถึงชาวมิถุนเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่า สัปดาห์หน้านี้เป็นช่วงแห่งความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของงานเขียนนะครับหรืองานที่ใช้คำพูด หรือถ้าเกิดคุณจะไปสอบอะไรสักอย่างหนึ่งชาวมิถุนสัปดาห์หน้านี้เป็นช่วงจังหวะที่ดี นะครับน่าจะสำฤทธิ์ผลการสอบนี้น่าจะได้ผลดีหรือว่าถ้าเกิดจะไปแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งดาวเกตและดาวพุธตีโกนถึงลัคนาแบบนี้ถือว่าทั้งเก่งทั้งเฮงครับ อย่างไรก็ดีครับดาวเสาร์และดาวพฤหัสนั้นยังคงเล็งลัคนาราศีมิถุนอยู่พฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีส่วนดาวเสาร์นั้น เป็นตำแหน่งลอยๆแต่ว่ามาอยู่กับดาวพฤหัสดาวเสาร์มาจากเรือนมรณะอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งพฤหัสได้เกษตราธิบดีนั้น ต้องถือว่าชาวมิถุนเองนะครับในเรื่องของความรักนั้นมันมีสุขมีทุกข์เจือๆปนๆกันอยู่ แต่ความโชคดีอย่างหนึ่งที่ดาวพฤหัสได้เกษตราธิบดีตรงนี้ได้ปัญจมหาบุรุษโยคด้วยเพราะว่าดาวเป็นเกษตรดาวได้เป็นเกษตรแล้วอุดอะและอยู่ในภพ1470อะเขาเรียกว่าได้ปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยคเกณฑ์ที่ดีนะครับ หมายความว่าด้านความรักถึงแม้มันจะมีปัญหาจุกจิกใจอยู่บ้างแต่ภาพรวมๆนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำไมผมถึงหยิบยกเอาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาบอก ชาวมิถุน นะครับเป็นอะไรอย่างหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลที่สองอารมณ์ นะครับแล้วความรู้สึกของชาวมิถุนนั้นต้องการพลังในเรื่องของความรักเป็นตัวขับเคลื่อนอย่างมาก ฉะนั้นสังเกตดูครับชาวมิถุนถ้าเกิดคุณกงกงไม่ happy เรื่องความรักเมื่อไหร่งานพอที่ทำให้คุณจุกจิกแล้วก็เสียหายไปด้วยมันไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานหรือแม้แต่ว่าบางทีมันทำให้คุณอารมณ์ไม่ดีคือมันมี feedback กับเรื่องของอารมณ์ได้ง่าย อธิบายความมาถึงตรงนี้อยากจะบอกกับชาวมิถุนว่าจริงๆภาพโดยรวมความรักของมิถุนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีเพียงแค่2วันเท่านั้นในสัปดาห์หน้านี้ที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงในเรื่องความรักคือ1วันศุกร์ที่25และวันเสาร์ที่26 2วันนี้ชาวมิถุนใครที่มีคู่อยู่แล้วจะเจรจาอะไรกับคู่ครองจะคุยกันอะไรก็แล้วแต่ให้พยายามพูดจาภาษาดอกไม้ อย่าไปพูดจาอะไรแบบที่มันทำให้เป็นชนวนในการขัดแย้งหรือมีปัญหา2วันนี้ให้ระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่าชาวมิถุนนั้นอาศัยพลังขับเคลื่อนเรื่องของความรักเป็นตัวต้นทุนฉะนั้นนะครับชาวมิถุนที่ยังโสดอยู่ผมอยากจะบอกแบบนี้ ดวงที่ดาวพฤหัสมันเข้ามาเกี่ยวข้องในลักษณะนี้นั้นมันเป็นไปได้ว่าชาวมิถุนจะได้เจอใครแบบบังเอิญอาจจะเจอมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วสัมพันธภาพมันพัฒนาไปอย่างช้าๆจนดำเนินมาถึงจังหวะตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกตรงนี้ว่า ชาวมิถุน คุณสามารถที่จะเลือกคบใครไว้สักคนหนึ่งไว้เป็นที่ปรึกษาหารือได้คุณจะให้ความไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจเขาขนาดไหนอันนี้อยู่ที่ตัวคุณเองแต่ผมกำลังจะบอกว่าช่วงที่ดาวมันโคจรแบบนี้ชาวมิถุนนะครับอย่าไปคิดหรือทำอะไรเองคนเดียวหาคนรู้ใจหาใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยขึ้นแล้วเดี๋ยวหลายสิ่งหลายอย่างรอบๆตัวทั้งเงินทั้งงานมันจะดีขึ้นแบบแปลกประหลาดไปดูให้ดี นะครับแต่ว่าก็มีอย่างหนึ่งคือที่บอกไปแล้วคือวันศุกร์และเสาร์2วันให้หลีกเลี่ยงความขัดแย้งนอกนั้นแล้วสัปดาห์นี้ถือว่าแฮปปี้ วันที่การเงินดีที่สุดคือวันจันทร์ที่ 21 แล้วก็การติดต่องานที่ดีก็คือวันพุธและวันพฤหัสพุธที่ 23 พฤหัสที่ 24 ถือว่าดีมาก ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านโชคดีนะครับจบข่าวไปแล้วจ้าสวัสดี ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 LINE ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล